ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมพี่น้อง เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้ กับช่อง ล ต ต ชาแนล บ่าวเหลิมกะ มีแนวมานำเสนอคือเก่าครับ เป็นเมนูแซ่บๆอีกแล้ว เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คือเก่าครับมื้อนี้ ก้อยขมพี่น้องก้อยขมมื้อนี้ คือหยังบ่กับก้อยขมนี่แหละ พี่น้อง มื้อนี้ผักแกล้มเฮาก็มีบักแตง บักแตง บักถั่ว กระเทียม แล้วก็หอมแดงครับเนี่ย หอมแดงนี่มาเป็นหัวเลยเด้พี่น้อง มาครับพี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกผู้ทุกคนกลับมา แซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับพี่น้องมื้อนี้ ที่ขาดบ่ได้ครับ ข้าวเหนียว มื้อนี้มาแบบเป็นถุง มาครับบัดนี้เดี๋ยวบ่าวเหลิมลองชิมเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้เป็นก้อยขมนะครับพี่น้องอันนี้ก้อยขม เบิ่ง อืม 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 พี่น้อง แซ่บหลายเป็นไน ขมอำลำ ของแท้เลยคือเก่าล่ะ ก้อยขม มาป่ะนี่ จวดเลยไม่ต้องเบาหลาย ไม่ต้องเบาหลายยายห้าง เดี๋ยวบ่าวเริ่มปอกเดียวมันครับพี่น้อง มันต้อง คู่กับ พริกสดกับกระเทียม มันจังเข้ากันครับ กินน้ำไรกระเสียบ อืม พริกงวย อืม สุดยอดเลย อืม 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 บักพริกหวานจ่วยได้พี่น้อง พี่น้อง วันนี้พามาบรรยากาศ อยู่หลังหมองงานครับพี่น้องมื้อนี้ เนี่ยใส่มันค่าหนีเลยพี่น้อง พาเที่ยงครับผม มาใส่เนาะบัดนี้เนาะ ขมอ่ำหล่ำ ขมแซ่บ อืม อืม พี่น้อง บัดที่ว่า เอามาโชว์ซื่อเด้ ว่ากินในเบ้าเหลือมนี่ว่าอีกล่ะ ขอหยัดครับผม ก้อยขมต้มแซ่บ เนาะพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งนะ อืม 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 ปล่อยพี่น้องบน บรรยากาศ ลมดีมันจะนายครับ อยู่ไกลทะเลคือเบาเหลือมหวานเนาะ ลมสวดสวดเลยมึงแบบ เออ พี่น้อง คำบักไง แมงวันกับไรพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้เมนูก้อยขม แซ่บเป็นทนายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กะเช่นเดิมเช่นเคยครับบ่าวเหลิมกะดิขอลาไปก่อนครับแต่ว่าก่อนเราจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้บ่าวเหลิมกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม กินบ่เบิดกับบ่ได้ถิ่มเด้อครับพี่น้อง หรือว่าคันว่าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าว่าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมกันครับและแซ่บๆไปนำกันกับบ่าวเหลิมครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม